เก่งมาก เก่งมาก เล่นกัน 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 ล้างมือก่อน น่ารักมากค่ะ ขอบคุณค่ะ เช็ดน่ารักเต้าแพ พี่น้องเอ้ย พากันเช็ดอันน้ำยาแอร์หัวแต่แล้ว แอร์มันตัน ไม่ล้างจักตะถึงบ่ เปิด 23 เหนียว เหมือนหมู่ข่อยเหนียวหมดทุกคนน่ะนี่ พี่พลอยใส น้องเพชรสวย อันนี้มันเนาะ เขาเทน้ำใส่ก็เลยแบบเอามาตาก วันนี้ฝนตกค่ะพี่น้อง ฟ้าฮ้องบึ้มๆ ตกมาอีกแล้ว ตากผ้ากัน เอาผ้าเข้าอยู่หมดมื้อ กลับขอนแก่น บางแม่ก็ว่าจะกลับวันพรุ่งนี้ แต่ว่าบางทีก็จะกลับ 25 เอาแน่ๆ ก่อน พ่อกับแม่ตื่นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งก่อน เขาจะรู้ ลุ้นวันต่อวันนะคะ แต่งตัวน่ารักจังค่ะ น่ารักค่ะ ขอบคุณค่ะ หนูยังไม่ง่วงเหรอคะ หนูเพิ่งตื่น 2 โมงเช้าค่ะ เมื่อเช้านี้น้องตื่น 2 โมง 2 โมงครึ่งพุ้นละไป อะไรคะ
เข้าบ้าน เข้าบ้าน
เข้าบ้านเหรอ เข้าบ้านฝนตกเหรอคะ
ฝนตกตัวใหญ่นะ
เออ ฝนตกตัวใหญ่นะ ปิ๊บปิ๊บ อันนี้สัญลักษณ์เขานี่น้องเพชร
ยายกินนม
กินนมค่ะ โอ้โห
กินนม
อ๋อ มาแล้วนักแสดง
โอเว
โอ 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 โอเว โอเว โอ โอเว โอเว อุ้ย มากินขนมกัน กินขนมกับยายนี่ มานั่งกับยายนี่
จ๋าจ๋า มากินนมไหม
จ้า กินค่ะ ขอบคุณค่ะ อ้าว อร่อย อร่อยจังค่ะ อร่อย อร่อยจังเลยค่ะ อ้าม ขอบคุณค่ะ น้องเพชร น้องพลอยป้อนยายทั้งสองคนเลย อ้าว มือออกพร้อมกันได้ไหม จ๋า เรียกยายแตนสิ
จ๋า
แตนจ๋า
ฝนตก
เพิ่นผู้นี้เอิ้นแตนจ๋า ผู้นี้จังยายแตน
เอากินก่อน กินจุ๊บปะ
เออ จุ๊บก่อน จุ๊บก่อน จุ๊บ หอมทีนึง หอมทีนึง อ่ะ หอมทีนึง โอ้ย หอมกัน
อร่อยจังเลย
อร่อยจังเลยลูก
ยากเลย ยากเลย ยากแยก
ยอกยอกยอกแยก ช็อกโกแลตเขาพูด
อ้าว ขนม ขนมอยู่
หนมอยู่ หาหนมอยู่จ้า เมื่อวานนี้น้องเพชรไปเที่ยวสนุกมาก น้องเพชร พี่พลอยไปเที่ยวเมื่อวานนี้
ไม่กินหรอก
ไม่กินหรอก อิ่มแล้วเหรอ เสียงรถใคร โอ้ ไม่ใช่ ไม่ใช่ รถแกร็บ รถมาส่งของค่ะ ขอดาวสไตล์น้องเพชร ไหน ไหนพี่พลอยขอดาวสิลูก พี่พลอยขอดาวหน่อยลูก เอาสไตล์น้องเพชรขอยังไงนะ ขอดาว
ขอดาว
ปากเวอร์ เอาไหนน้องพี่พลอยดู พี่พลอยทำยังไง พี่พลอยขอดาวให้ยายหน่อย พี่พลอย พี่พลอย ขอดาวให้ยายหน่อย พี่พลอยจ๋า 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 พี่ ว้าย ไปอ้าปากไดโนเสาร์
มาแต่งดูดู
ดูดูดู
ฮะ ฮาชิ
ฮาชิเหรอ คอยเหรอ โอ๊ย ผมปลิว โอ้ย สาวเอวลอยพุ้นนะ สาวเอวลอย อ่ะ จุกจุกจุก อ่ะ จุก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  คันเขียว คันเขียว เอาเพลงพ่อเหรอ โอ้ ร้องเพลงไง
โอ้โน
โอ้โน ร้องเพลงเหรอคะ โอ้ยโน เอาเพลงอะไรอะลูก
โอ้โน
โอ้โน โอ้โน พี่กาฟิลเหรอ
พี่กาฟิล
โอ้ พี่กาฟิลร้องเพลง